จ๋าจ๋า
ถามไปเลย
ถามเลยใช่ไหม
ติดไหมติดไหม
เดี๋ยวถามเรื่องนี้
เดี๋ยวนะพี่เท่งกับ
คนเหรอถามเรื่อง
พี่เท่ง
Shopee เลย
ไม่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 
ไม่ก็ถามเรื่องเรื่องงานก่อน
แต่ว่า
ถามเรื่องของงานวันนี้
ถามเรื่องงาน
ปีก่อนนะ
เอาเรื่อง Shopee ก่อน
ใช่ค่ะเรื่องงาน
พี่หม่ำแยกออกมาไหมหรือว่า
ไม่เป็นไร
กล้องนะพร้อมนะคะ
วันนี้ brand ambassador ของ Shopee
ครับครับ
เป็นบอยแบนด์วันนี้คอนเซ็ปต์
โอ้บอยแบนด์แล้วสามคนบอยแบนด์เลยนะ
ชอบชอบสีมากเลย
นะดูดูแล้วสดใสดีอ่ะ
ครับแม่นี่ถ้าใส่แก้วเป็นน้ำส้มเลยเนี่ย
ใช่
สว่างสวัยดี
ครับ
จะได้จะได้ช้อปปิ้งกันแบบเต็มที่หน่อย
ครับ
กับกับแคมเปญนี้มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่
ตอนแรกเขาไม่ได้เลือกเราใช่ไหม
อ๋อตอนแรกคือ
เขาเน้นสามอ่ะสาม
เราแค่เขาติดต่อสามน้าไปฮะมันก็สามน้าคิวว่างแล้วก็เลยมาสามคนเลย
เออคุณนายโยงนนพวงนนงไม่ว่างเขาเลยไปติดต่อคุณวิลลี่คุณหน่อยคุณเปิ้ลทีนี้ก็ไม่ถูกกันอีก
ไม่ไม่ได้ถูกกันแต่แต่แยกกันเลย
เขาเลยมาลงที่พวกเรา เออ
อ่ะความพิเศษของแคมเปญนี้จะยังไงบ้างคะพี่หม่ำ
โอ้มันผมต้องบอกว่าเขาลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ
เริ่มต้นที่เก้าบาทไง
เหรอ
ก็ถูกสุดแล้ว
อ่า
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทั่วไทยด้วย
เก็บตังค์ที่ไหนเนี่ย
ปลายทางดิ
นี่เห็นไหม
เออ
ส่วนตัวได้ใช้บริการบ้างไหมคะของ Shopee
กำลังเลือกอยู่เลือกอยู่ฮะ
พวก
ต้องเลือกช็อปเลือกช็อป
พวกพวกนี้มันเขากดเป็นนะผมกดไม่เป็น
เขาไม่มีโทรศัพท์เขากดไม่เป็นหรอก
ใช่กับลูกกับกับลูกครับกับคนสั่งกดผมกดไม่เป็นผม
มันก็
สั่งทั้ง Shopee สั่งทั้งผัวด้วย
เออ
อันนี้ดีป่ะ
อันอันนี้ไม่ดีเนาะอะไรของหน
มันมันก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายของของคนไทย
ครับ
ประเทศเลยนะ
ในยุคนี้
ในยุคนี้คือ
ไม่ต้องไปเดินแล้ว
ไม่ต้องไปเดินแล้ว
สบาย
ยุคนี้ new normal เลยงั้นก็
ใช่
สั่งอยากได้อะไรก็ได้หมดเลย
สั่งเลย
มีครบหมด
กดไปเลยกดไปเลย
สั่งปั๊บได้ปุ๊บเลยเร็วกว่าขี้มูกอีก
อืมใช่
พี่แท่งก็มีธุรกิจที่ที่ทำอยู่ใช่ไหมคะ
อิ่มจับใช่ไหม
สนใจที่จะมาลง
มีมีอิ่มปั๊บจับยวนของแม่มาลา
อืม
ก็มีอย่างนี้ก็ต้องแน่นอนต้องลงอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าคนได้สั่งกันได้ง่ายหน่อย
ครับผม
จะสั่งเอ่อจับยวนหรือสั่งโหน่งคอฟฟี่หรือบะหมี่โหน่งก็สั่งได้เลย
เออ
ที่ Shopee นะคุณหม่ำปลาร้า เอ็ม ยู เอ็ม
ก็สั่งได้เลยครับ
อืม
ก็เร็วๆก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดตัว
เราเราเราสั่งเต็มแพ็คเลยครับ
คือ
มิกกี้หม่ำมิกกี้หม่ำน้ำปลาซีอิ๊วซอสหอยนางรมน้ำมันแล้วก็ผงชูรสครับมิกกี้หม่ำมิกกี้หม่ำ
เหยาะแค่เลือดยุงก็โอเคแล้วมั้งมิกกี้หม่ำเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ว่าสามารถทุกๆธุรกิจนะ
ครับ อ่ะ Shopee
สามารถ Shopee เลย
อืม
อ่าเหมาะกับคนยุคนี้
ครับมาคนยุคนี้
สะดวกสบายครับ
ครับ
ของพี่หม่ำเรื่อง Facebook นิดนึงค่ะ
ผม
เขาไม่
ไปเอาโทรศัพท์
ผมบอกมาเลยนะ
บอก
ผมผมพูดเลยนะ
ว่า
ผมผมไม่รู้ข่าวว่าผมเป็นคนไม่เล่นโซเชียลแล้วพี่หม่ำไม่มีมือถือ พี่หม่ำไม่มีมือถือมันแปลกใจตรงนี้ ผมจะแปลกใจเลยอะผมก็ไม่มีมือถือเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กโลกโซเชียลพวกเราไม่เป็นเลย
ไม่ผมไม่มี
นี่ไม่มีไม่
ไม่มี
เลย
ผมก็ไม่เล่น
ผมไม่มีมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่มีตรวจสอบได้ ตรวจสอบผมได้เลย ไม่มีจริง ไม่มี Facebook ไม่มีไลน์ไม่มีอะไร เนี่ยวันนี้มางานเนี่ยเขาบอกให้ปักหมุดปักหมุดคืออะไรวะ ผมยังงงเลยมันมันแล้วมาพูดอีกนะว่างั้นก็คุณเข้าไอ้มูแมปอะไรอะไรอ่ะ
Google Map
เออไปที่โรงแรม เฮ้ยมันคืออะไรวะนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยคิดดูแล้วกันเถอะ
แต่ว่าเรารับรู้ใช่ไหมคะว่ามี
ตกใจไหมคะตอนที่แบบ
Facebook
มีคนมาเล่าให้ฟังมีคนมาเล่าให้ฟังผมก็
เรารับรู้มาไหมคะว่ามี Facebook อันเนี้ยที่เป็นตัวใช่
ยังไงมันก็ปลอมอยู่แล้วยังไงก็ปลอมอยู่แล้วเพราะผมไม่มีผมไม่มีเพจไม่มีไอ้เฟซไม่มีอะไรไม่มีอะไรสักอย่างเลย
แต่ในเฟซ
แค่ของจริงก็คือของภรรยาผมที่เห็นในคลิปในนั้นนั่นคือผมกับภรรยาผมเป็นคนลง
คนไหนฮะ
คนคนเดียวครับคนคนเดียวครับ
หลายคนหลายคน
มันก็ตกใจนะแต่มันมันคือมันไม่ใช่ของผมอยู่แล้วไงผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะใครเอามาลงผมก็ผมก็แบบ
พอมันมีข่าวลงไปมันมีผลกระทบกับพี่หม่ำไหม
มันก็มีบ้างบางทีก็ลูกทรงลูกสาวครอบครัวครอบครัวแต่ลูกสาวก็รู้สึกแบบโอเคเพราะรู้ว่าพ่อไม่ไม่ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเฟซไม่มีไลน์ไม่มีอะไรอยู่แล้วไงใครที่ดูดออกไปจากจากภรรยาผมที่ผมลงส่วนใหญ่ที่ผมจะลงทำกับข้าวกับเมียนั่นคือของเมียผมของเอ็นดูวงคำเหลานั่นคือของแท้เลยแต่ถ้าหลังจากนั้นน่ะคือของปลอมหมดเลย
แล้วใน
ของลูกผมด้วยของลูกชายผมด้วยนั่นคือของปลอมทั้งหมดเลย
พี่หม่ำจะจัดการยังไงดีคะกับเหตุการณ์นี้
ผมทำไม่เป็นแต่ถ้าใครเก่งโซเชียลนะ กดเข้าไปดูเลยว่าไม่ใช่ของผม
แล้วไปแจ้งลบได้ไหมแจ้งแจ้งความไหมปิด
พี่จะไปแจ้งความไหมคะ
ผมเป็นคน
ไปเลย
ผมเป็นคนที่แบบติดหนี้คืนทุนมีบุญคุณทดแทนมีแค้นให้อภัยผมไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นครับ
แต่
ถ้ามันถ้ามันคุณคิดว่าสนุกคุณก็ทำไปไม่เป็นไร
แต่มันจะไม่ไม่เกินเลยเหรอ
จริงๆเรากลัวมันจะบานปลายไหมคะ
เกินเลยอยู่แล้วมันเกินเลยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเขาสนุกแต่แต่นี่ต้องเห็นว่าเพื่อนๆว่ามันเขาปิดไปแล้ว
ใช่เพราะว่า
เห็นว่าเพื่อนๆติดไปแล้ว
อย่างเฟซนี้มีดาราตามเยอะ
เออคนก็จะมองว่าเอ๊ะเป็นปลอมจริงหรือเปล่า
ผมก็ มันก็น่าจะเป็นก็จะเป็นคงเป็นแบบผมด้วยละมั้งแต่ผมไม่ได้โกรธเขาหรอกบางทีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ เอฟ ซี ผมผมก็ไม่โกรธนะครับเพราะว่าบางทีเขาก็เขารู้สึกก็เขาก็รู้สึกอะแต่ไม่เป็นไรผมก็บอกว่าไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของผมจริงผมเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นคนที่อยู่เคียงข้างผมคนที่รู้จักผมทุกคนรู้หมดแหละว่าผมไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเพจไม่ไม่มีไม่นั่นยังพูดเพจเลยไหมน่ะ ไม่มีเฟซไม่มีเพจไม่มีอะไรสักอย่างไม่มีอะไรไม่รู้เรื่อง
กับคนที่เข้าใจผิดพี่หม่ำอยากบอกอะไรเขาไหม
อยากบอกว่ามันเป็นของปลอมครับของปลอมของจริงคือของภรรยาผมที่ผมลงคลิปทำกับข้าวหรือว่าเล่นอะไรกับเมียผมล่าสุดผมลงไอ้สระผมกับเมียผม นั่นแหละคือของจริงใครที่ดูดไปปั๊บนั่นคือของปลอมทันทีเลย
พี่หม่ำอยากบอกอะไรคนที่ทำ เฟซบุ๊ก ปลอมนี้ไหมคะ
เออมันไม่สนุกหรอกครับอย่าทำเลยสงสารคนที่เขาถูกกระทำ บางทีคนถูกกระทำเนี่ยเขารู้สึกแบบ แต่ผมแบบผมไม่ผมไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรหรอกคนพี่ก็อยากจะสนุกก็ได้แต่ถ้าเกิดเลยไปมันก็ไม่ไหวบางทีครอบครัวผมเขาก็ไม่กล้าออกไปไหนกลัวโดนคำถามว่าเฮ้ยพ่อมึงเป็นอย่างนั้นเหรอพ่อมึงเป็นอย่างนี้เหรอ ครับโอเคครับ
พี่พี่โหน่งอยากพูดอะไรกับกระแสที่เกิด
อะไรฮะ
อยากเคลียร์อะไรของตัวเอง
ของตัวเองผมไม่มีอะไรนะฮะอ๋อกับน้องโอ้ยผมนี่ซีสนิทกันมากที่สุดเลย
ที่เปิดร้านขนมปังให้คนนั้นน่ะเหรอ
อ๋อนั่นน้องแนนโอ้จะบ้าเหรอ คือไม่มีอะไรไม่มีอะไรฮะกับน้องเฮอใช่ไหม
โอเคโอเค
โอ้ยรักกันรักกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ็นดูเอ็นดูกัน
เคลียร์เรียบร้อย
เรียบร้อย น้องเขาน่ารักอยู่แล้ว
ถ้าจะคุยเรื่องพวกนี้ผมว่าคุยเรื่องคุณแท่งดีกว่า
มีอะไร
คุณเท่งไม่มี
ลูกสาวเซ็กซี่ล่าสุด
ครับ
อ๋อเขาก็โตเป็นสาวแล้วไง
ห่วงไหมคะ
มันก็ห่วงธรรมดาลูกสาวธรรมดาแล้วลูกชายผู้ชายก็ห่วงหมดแล้วครับผม
ไม่เลียวมาไหมคะไม่เลียวมา
ไม่มีไม่มีมียุคนี้สมัยนี้
กลัวจะเจอผู้ชายไม่ไม่ดีเหมือนพ่อใช่ไหม
สั่งห้ามลูกสาวไหม
ช่วยสั่งห้ามไหมคะ
อะไรนะ
สั่งห้ามลูกสาวไหมคะ
ห้ามเปรี้ยวห้ามโป๊
เออถ้าไปข้างนอกมันก็เขาไม่เซ็กซี่นะ แต่อันนั้นเขาชุดว่ายน้ำแล้วผู้หญิงอาบน้ำก็ต้องใส่ชุดกันอย่างนั้นซึ่งผมมองว่าเป็นปกติมากเลยนะ แล้ว
ผม
คุณพ่อก็นั่งดูอยู่ด้วยอะไร
ผมผมก็ให้คือผมช่วยว่ายน้ำดีนะผมก็เคยให้เมียผมใส่
เออ
ผมบอกใส่ใส่ครั้งเดียวพอไม่ต้องใส่แล้ว โอ้โห
มันเซ็กซี่
โอ้ยอัพเตอร์ช็อคเต็มหน้าท้องเลยครับ
พี่เท่งค่ะแต่ว่าหนุ่มๆก็มาเรียกคุณพ่อเต็มเฟซ
เยอะเลยเยอะเลยเลยพ่อตาพ่อตา
ต้องช่วยสกรีนให้ลูกไหมคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันเป็นยุควัยวัยของสาวๆวัยหนุ่มๆวัยรุ่นวัยรุ่น
ใช่
แซวกันอะไรงั้นก็ประมาณนั้น
เคยทำกับใครอะไรไว้ก็ระวังไว้แล้วกัน
ใช่
แล้วจริงๆแอบกลัวไหมคะ
อะไร
แบบน้องจะเจอแบบหนุ่มเจ้าชู้
เหรอไม่ไม่ไม่หรอก
โอเค
โอเคครับ
ครับครับครับ
ฮะถือยากมาก
ไม่เข้ามืออ่ะ
มี
อะไรฮะไม่ใช่เมียใช่เมียช็อกไปแล้ว
อ๋อเมียช็อกไปแล้ว จนถึงแปดโมงห้าทีแล้วก็ถ่ายเลย
ไม่ใช่ไม่พาพาไปถ่ายโฆษณาหรือพาเราไปซ้อมซ้อมเต้น